ความรู้สึกตัวมันเป็นวิปัสสนา มันเป็นธรรมวิจยะ วิจัยไง ที่ก็สติมันเก็บข้อมูลส่งให้ ไอ้ตัววิจัยมันทำงานวิจัย มันก็เลยค่อนข้างจะละเอียดมันเป็นสมาธิที่เป็นโลกุตระคือมันก็เหมือนที่พระเจ้าท่านตรัสอะในสัมยะฐานที่19เห็นขันธ์ห้ามันเกิดดับนะเป็นโลกุตระเป็นของพระอริยะก็คือธรรมวิจยะนะแต่ง สมาธิก็จะแบ่งเป็นสองระดับที่มีอาสวะ เป็นของหนักก็ต้องแบกบุญมาด้วยอย่างเงี้ยอย่างมวยเกิดมาชาติหน้าสวยอีกแต่งเกิดมาสวยอีกเป็นเจ้าหญิงซาอุมี เงิน800,000 แสนล้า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 น เครื่องประดับ มีพระราชวังมีเจ้าชายบรูไนมาสู่ขอเจ้าชายบรูไนก็มีฮาเลม500เฮเลมอันนี้ก็เป็นคนที่501 มันหนัก แล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาล5ดาวมีสายเสียบตายยาก งานก็เยอะ พูดถึงบุญเป็นของหนักกันนะ เพราะมันต้องแบกกลับมาไงโยแต่สมาธิที่เป็นโลกุตระมันคือธรรมวิจยะคือมันวิจัยแล้วมันหาตัวตนไม่เจอในขันธ์ห้าใช่ไหมพูดถึงว่า เวลาหดหู่ซึมเศร้าเขาก็แก้ด้วยสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์แล้วก็วิริยะ เพราะมันสร้างกุศลแล้วมันก็จะมีกำลังขึ้นมาไง มีกำลังมันก็คือสมมาประธานสี่แล้วซึ่งเป็นทางถึงนิพพานทั้งหมดแล้ว เขาสร้างกุศลเพื่อไม่มีช่องว่างให้อกุศลมันเข้ามาเท่านั้นที่พระเจ้าท่านตรัสเนี่ย คือพูดถึงที่ท่านตรัสในบทของ สติมันให้แค่มันให้ความสุขเป็นนิดเนี่ยแต่ถ้ามันเติมติดลงไปเช่นเติมไอ้ความไม่เบียดเบียนลงไป มันถึงนิพพานเลยเพราะนิพพานมันชื่อว่าความไม่เบียดเบียนไง ไม่เบียดเบียนนั่นก็มีความละเอียดอยู่เหมือนกันนะที่หลวงพ่อพิจารณาก็คือไอ้ วิริยะเนี่ยมันคือสร้างกุศลไหมสร้างกุศลมันจะเบียดเบียนใครไม่ได้มันเบียดเบียนใครไม่ได้อย่างกรุณาแล้วกันนะ ก็แปลว่าไม่เบียดเบียนสงสารอย่างสงสารจะไปเบียดเบียนใครก็ได้ใช่ไหม จนถึงพระไงที่ท่านตรัสการเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยเพราะมันเบียดเบียนชาวบ้านเขาไง ใช่ไหมเป็นพระเบียดเบียนนิพพานก็ชื่ออัปยาปัชชะแปลว่าไม่เบียดเบียน หรือที่พราหมณ์ถามพระเจ้าว่านิพพานที่เห็นได้เองเป็นยังไงก็คือ ถ้าไม่มีราคะก็ไม่เบียดเบียนตัวเองก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็ไม่ทุกข์ใจก็เป็นนิพพานที่เห็นได้เองไม่มีโทสะมันก็ไม่เบียดเบียนตัวเองก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นมันก็ไม่ทุกข์ใจก็เป็นนิพพานที่เห็นได้เองหรือไม่มีโมหะใช่ไหมมันก็ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็ไม่ทุกข์ใจก็เป็นนิพพานที่เห็นได้เอง นั้นเวลาละวิชามันก็จะเห็นไงว่าก็เสียงมันเป็นอื่นอ่ะจะไปโกรธมันทำอะไรโกรธมันก็เบียดเบียนตัวเองก่อนแล้วก็ไปเบียดเบียน ชาวบ้านเขาหรือมีมานะว่าตัวเองรู้มากกว่ามันก็เบียดเบียนตัวเองนะมีมานะ ขึงขังตึงเครียดขึ้นมาแล้วก็ไปเบียดเบียนข่มเหงคนอื่นเขาอีกมันก็ ไม่ใช่นิพพานแล้วนะพูดถึง แต่ไม่เบียดเบียนมันก็ง่ายหลวงพ่อดูมันก็ต้องเช็คใจไว้ไงว่า เวลามัน ทำอะไรมันเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนคนอื่นก็ไหมอะไรเงี้ย ถึงจะรู้ธรรมะแต่ถ้าไป ข่มเหงเขาอะไรเงี้ยนะ ก็จะเบียดเบียนกันก็ต้องระวัง